โจทย์แคมเปญของตัว Smoking Kids นะคะ เริ่มต้นจากการที่มีคำถามขึ้นมาว่าทำไมคนที่สูบบุหรี่เนี่ยไม่รู้จริงๆหรอว่าปัญหาของการสูบบุหรี่เนี่ยมันคืออะไรและนำอะไรสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ร่างกายยังไงบ้าง เราเริ่มต้นจากโจทย์นี้ก่อนว่า เขาต้องรู้สิ แต่รู้แล้วทำไมเขาถึงยังทำ เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการยังไงบ้างไหมที่ทำให้เขาสามารถฉุกคิดด้วยตัวเขาเอง ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถสะท้อนให้เขาฉุกคิดด้วยตัวเขาเองเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะนำมาสู่คำถามว่าเขาอยากจะเลิกมันด้วยตัวเองไหม เพราะฉะนั้นโจทย์มันจะค่อนข้างกว้างๆพอสมควรนะคะ เมื่อมีโจทย์นี้เกิดขึ้นเราก็เลยลองโยนโจทย์ให้กับทางเอเจนซี่ดู แล้วก็อยากลองให้เอเจนซี่ลองดูไอเดียใหม่ๆ ที่มันไม่ใช่ออกมาเป็นรูปแบบสปอตแบบเดิมๆที่เราบอกเลยว่ามันไม่ดียังไง เอเจนซี่ก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่าแทนที่จะทำสปอตที่จะบอกโดยตรงว่าการสูบบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดี แต่น่าจะมีวิธีการบางอย่างที่ทำให้คนสูบบุหรี่เนี่ย กระตุกและฉุกคิดได้ว่า มันไม่ดีนะแล้วทำไมเราถึงยังทำก็เลยเป็นที่มาที่เกิดเป็นโปรเจกต์เรียกว่าวิจัยกึ่งทดลองดูว่าแนวคิดนี้เนี่ยจะได้รับผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
'Cause you and I both loved what you and I spoke of.
ในแง่ของตัวสปอตตัว Smoking Kids นะคะมันมาจากการทดลองจริงกับกลุ่ม Target จริงประมาณ 50 คนนะคะ โดยที่เราเลือกวิธีการนำเสนอกระตุ้นให้ฉุกคิด เราก็เลยเลือกผ่านเล่าเรื่องผ่านเด็ก 2 คนนะคะ ที่เป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย ในการไปตามหาก่อนว่ามีใครที่กำลังสูบบุหรี่อยู่บ้าง แล้วก็ถ้าเกิดเขาสูบบุหรี่อยู่เนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะกระตุกเขานิดนึงว่าพี่ครับผมขอสูบบุหรี่บ้างได้ไหม ขอจุดบ้างได้ไหม แล้วก็เราจะดูผลตรงนั้นว่า ผู้ใหญ่กี่คนที่จะตอบเหตุผลของการที่เด็กทำไมถึงไม่ควรสูบบุหรี่ เราท้ายที่สุดเราก็เลยให้เด็กตั้งคำถามผ่านเด็กกลับว่าแล้วถ้าเกิดมันไม่ดีแล้วพี่สูบทำไมล่ะครับ
พี่ครับมีไฟไหมครับ พี่ขอไฟหน่อย ขอไฟหน่อย ขอยืมไฟแช็กหน่อย
หนูดูดเองจริงๆเหรอ
ไม่ให้ฮะ อย่าเลย
ดูดไม่ดีนะต้องเลิกดูดได้แล้ว มันมียาฆ่าแมลงอยู่ในบุหรี่ด้วยนะ ดูดแล้วหน้าแก่นะ
สูบบุหรี่เดี๋ยวก็ตายเร็วไม่อยากอยู่เล่นนานๆหรอก
มันไม่ดีรู้เปล่า สูบแล้วเป็นทั้งมะเร็งปอดถุงลมโป่งพอง
ขอยืม
เส้นเลือดในสมองแตก
ไม่ดีแล้วพี่ดูดทำไมล่ะคะ
ในกระบวนการของการทำงานครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างยากอยู่พอสมควร เนื่องจากว่าเราต้องไปแอบอย่างแรกเราต้องไปตั้งกล้องแอบถ่าย แล้วเราต้องหาในพื้นที่ที่มีคนสูบบุหรี่ด้วยก่อนนะคะ แล้วเราก็ต้องระมัดระวังอย่างมากในการที่จะนำเสนอภาพของคนที่สูบบุหรี่ผ่านทางไวรัล เพราะว่าก็จะเป็นการละเมิดสิทธิ เพราะฉะนั้นในการเตรียมการเนี่ยเหมือนกับเราไม่สามารถควบคุมเหตุปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้นได้ เราก็จะต้องเข้าไปอยู่ใน area แล้วก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรในการที่จะติดตามจนเห็นคนสูบบุหรี่แล้วเข้าไปทดลอง พอทดลองเสร็จเราก็ไม่สามารถจบกระบวนการได้แค่นั้น เพราะว่าเราต้องเข้าไปสื่อสารกับเขาแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของที่เป็นคนสูบบุหรี่ด้วยว่าเขายินดีที่จะให้เผยแพร่ผ่านไวรัลหรือเปล่าค่ะ ซึ่งเราก็ขออนุญาตเอาไว้สำหรับไวรัลอย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นตัวที่เรากำลังจะทำออกมาเป็นสปอตที่เผยแพร่ทางโทรทัศน์เนี่ยจะเป็นการจำลองสถานการณ์แบบเดียวกัน แต่จะไม่ใช่เป็นเคสจริงของคนที่สูบ จะไม่เหมือนกับกรณีของตัวไวรัลค่ะ
ไม่ดีแล้วพี่ดูดทำไมล่ะคะ
การที่เราเลือกเด็กมาเป็นหัวใจสำคัญของตัวโครงการนี้นะคะ เพราะเราได้ตระหนักว่า ถ้าใครสักคนที่จะสูบบุหรี่และเป็นกลุ่มวัยไหนที่ทุกคนคงจะปฏิเสธและไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือกลุ่มวัยเด็ก ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราเลือกวัยรุ่น ถ้าเป็นวัยรุ่นเข้าไปขอสูบบุหรี่ คนสูบบุหรี่ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะจะรู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะคิดเองและทำเองแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยผู้ใหญ่ทุกคนร้อยทั้งร้อยจะต้องห้ามแล้วก็ปฏิเสธไม่ให้เด็กสูบบุหรี่แม้ว่าตัวเองจะสูบบุหรี่ก็ตาม เราก็เลยคิดว่า อย่างน้อยมันเป็นความชัดเจนที่จะเห็นผล response ที่ชัดเจนว่าคนที่สูบบุหรี่จะตอบรับกับคนที่มาสะท้อนในประเด็นเหล่านี้อย่างไรบ้างค่ะ
Sleep all, we sleep all day, sleep all, we sleep all day, over.
ต้องบอกว่ากระแสเนี่ยมี2ลักษณะนะคะ อันที่1เนี่ยเป็นกระแสที่ได้รับผ่านสื่อมวลชนนะคะ เยอะมากๆทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ อาจจะเป็นเพราะว่าโฆษณาตัวนี้ได้รับรางวัลบรอนซ์ของ Cannes Award ด้วยนะคะ แล้วก็ในแง่ของการได้รับกระแสตอบรับจากสื่อเนี่ยมันส่งผลค่อนข้างเยอะมาก ไม่เพียงแค่สื่อมวลชน แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า องค์กรที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Health Promotion ในต่างประเทศเนี่ยติดต่อกลับเข้ามาที่ประเทศไทยค่อนข้างเยอะค่ะ ติดต่อกลับเข้ามาที่ไทย Health แล้วก็มีความสนใจที่จะนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ต่อ แล้วก็นำไปทดลองต่อในประเทศเขาต่อไป ในอีกมิติหนึ่งที่เราได้รับผลสะท้อนจากคนที่สูบบุหรี่เอง ทุกคนเลยค่ะ บอกว่า เป็นคลิปที่ดีมาก แล้วก็อึ้ง คือ แทบจะเรียกได้ว่าหลายคนบอกว่าตบหน้าเขาเลยทีเดียว <laughs> แล้วเขาก็รู้สึกสะดุดกับมันมากๆว่า เขาเลือกทำในสิ่งที่เขาก็รู้ว่ามันไม่ดี ทำไมเขาไม่หยุด หรือทำไมเขาไม่เลิกสักที ซึ่งมันตอบโจทย์ตรงกับเป้าหมายที่เราวางเอาไว้แต่แรกว่า เป้าหมายการทำสื่อชุดนี้เราอยากให้คนที่สูบบุหรี่ฉุกคิดได้ด้วยตัวเขาเองค่ะ
I know way they said, take it, take it, take it. He said, I make it, don't break it with your own two hands. Said, That was my old man, and he said if all is grounded, you should go make a mountain out of air.
ทุกครั้งที่เราทำสื่อรณรงค์เราคาดหวังว่าจะมีคนที่เกิดการรับรู้แล้วเกิดการเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเราคาดหวังให้ลดปริมาณคนสูบแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าเหตุปัจจัยในหลายๆเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถไปควบคุมได้เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามเรียนรู้แล้วก็ลองดูว่าจะทำยังไงให้กระบวนการของการทำงานเรื่องการสื่อสารเพื่อสังคมเนี่ย ไปถึงเป้าหมายปลายทางที่เราคาดหวังให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมสูบได้จริงและหาอุปสรรคนั้นให้เจอเพื่อที่เราจะได้ช่วยเขาให้เขาเลิกสูบบุหรี่ให้ได้ค่ะ
You should go on and make a mountain out of it.